สวัสดีครับผมสิทธิกรเสงี่ยมโปร่งนะครับ ทำธุรกิจด้านประชาสัมพันธ์โฆษณานะครับก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับอาจารย์เจมส์รหัสชีวิต 8G ถือว่าเป็นการเปลี่ยนชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับของผมคือชีวิตของผมเนี่ย มันจะราบทั้งลื่นหรือไม่ทั้งราบก็ไม่ลื่นมันจะค่อยๆขึ้นไปกับชีวิตมันจะมีเลขอยู่บางตัวที่ 27 37 47 แล้วก็พอตอนนี้เพิ่งจะกำลังจะ50ครับ อายุช่วงแต่ละช่วงเนี่ยมันจะมีทั้งขึ้นทั้งลงทั้งขึ้นทั้งลงเราก็ไม่เคยคิดนะว่าตัวเลขมันจะ มีอะไรที่มากำหนดในชีวิตเรา พอได้มารู้จักอาจารย์เจมส์อาจารย์เจมส์บอกว่าคุณแปงชอบเลขอะไรผมชอบเลข8เป็นคนเกิดวันที่8อาจารย์บอกนี่คือ infinity เลยชีวิตคุณก็จะไม่มีวันที่จะแบบ ตันหรืออะไรแต่จริงๆชีวิตผมไม่เคย ไม่ว่าจะติดอะไรปุ๊บมีทางออกเสมอไม่ว่าจะติดอะไรปุ๊บมีทางออกเสมอมันก็เลยเป็นเลยคิดว่าเลข8อาจารย์เจมส์ก็เลยบอกว่าเลขคุณแบงค์ชอบอะไรเลข8ก็เลยเพิ่มเลขมาให้อีก2เลข3เลข4แล้วชอบอะไรอีก2เลขปิดท้ายหัวท้ายเป็น5เลข ตั้งแต่นั้นมาก็มีงานเริ่มเข้ามาเรื่อยๆเริ่มแบบ ประกอบกับหลังจากก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจออาจารย์เจมส์นะเหมือนชีวิตก็เริ่มที่แบบก่อนหน้านี้5ปีผมมีหนี้25ล้านบาทสร้างคนเดียว ทำคนเดียว ทุกวันนี้ผ่อนจะหมดอยู่แล้วก็ประกอบกับได้แบบจังหวะที่แบบโชคดีมาก ได้ลูกสาวคนหนึ่ง แล้วก็เลยมาบอกอาจารย์เจมส์บอกว่า ลงท้ายด้วย16999เลขบัตรประชาชนซึ่งไม่เคยมีใครที่จะแบบฟุกได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เจมส์บอกเป็นเลขที่ดีมากและชื่อน้องใบบุญก็เลยเป็นโปรเจกต์ใบบุญขึ้นมาใบบุญวอล ทั้งนี้นะครับผมว่า ไม่ว่าคุณจะชอบเลขอะไรหรือไม่ชอบเลขอะไรเนี่ย อาจารย์เจมส์จะเป็นคนที่จะมาช่วยแก้ไขรหัสชีวิตของแต่ละท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องกายเรื่องใจเรื่องการเงินการงานโชคลาภโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยหรือความมหาเฮง คุณชอบเลขอะไรนะฮะเดี๋ยวอาจารย์เจมส์จะมาเพิ่มให้คุณได้ ถอดรหัสชีวิตของตัวเองได้ เร็ว 8G คือ8 กู๊ดกู๊ดทุกอย่างกู๊ดกับทุกชีวิต ที่คุณกำลังจะเดินไปในบั้นปลายชีวิต เตรียมอาจารย์เจมส์จะมีไม่ว่า คุณจะชอบเลขอะไรเนี่ย มันจะมีการเสริมเลขเข้ามาในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ยันผ้ายันนะแล้วก็โปรเจกต์ต่อไปอาจารย์จะมีเรื่องของ wallpaper มือถือ นะฮะเลขรหัสอะไรเลขมือถือของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเขาเรียกอะไรมี เหมือนกำหนดชีวิตของตัวเองด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ แต่อาจารย์เจมส์จะเป็นคนที่จะมาเสริมดวงให้ทุกคนได้รวยและปังและมหาเฮงครับขอบคุณครับ